สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูวรรณาประสงค์ดีนะคะ วันนี้ครูจะสอนเกี่ยวเรื่องของระบบทางเทคโนโลยีนะคะ อันดับแรกเรามารู้คำว่าความหมายของระบบกันดีกว่า ก็คือเขาบอกว่าระบบใช่ไหมก็คือกลุ่มของส่วนต่างๆ2ส่วนขึ้นไปจำคำว่า2ให้ดีนะจำคำว่า2ส่วนขึ้นไปเขาบอกว่า2ส่วนเนี่ย มาประกอบเข้าด้วยกันทำงานรวมกัน เพื่อให้ได้วัตถุประสงค์เดียวกันหรือเป็นสิ่งสิ่งนั้นมา คือยกตัวอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ใช่ไหมก็คือจะมีอะไรก่อนก็คือจะมีหน้าจอการ์ดหน้าจอถูกไหมหน้าจอแล้วก็จะมี CPU ถูกปะพอมาประกอบ ใส่สายปุ๊บปุ๊บปุ๊บนู่นนี่นั่นด้วยกันถูกปะเราก็จะได้เครื่องคอมพิวเตอร์มา1เครื่องก็คือนี่แหละเขาบอกว่าประกอบตั้งแต่2ส่วนขึ้นไปถูกปะประกอบเข้าด้วยกันก็คือใส่สายเสียบสายนู่นนี่นั่นพอประกอบเสร็จแล้วก็จะได้คอมพิวเตอร์มา1เครื่องนั่นเองอันนี้คือคำว่าของระบบ ถามในชีวิตประจำวันของเราอะนักเรียนอะเคยเห็นระบบอะไรบ้างลองนึกหน้านึกภาพดูนะลองมองร่างกายตัวเองในร่างกายตัวเองเรามีระบบอะไรบ้างหรือออกไปข้างนอกใช้ชีวิตประจำวันเราเจอระบบอะไรบ้างเดี๋ยวดูนะ อันนี้ตัวอย่างเช่นระบบจะมีระบบย่อยอาหารมนุษย์การทำงานคอมพิวเตอร์ถูกไหมแล้วก็หายใจมนุษย์การทำงานของแอร์มาดูกันแยกกันไป ยกตัวอย่างเช่นการทำงานระบบการย่อยอาหารของมนุษย์ถามมันเป็นระบบยังไงยกตัวอย่างเช่นเห็นปะ เขาบอกว่ามันเกิดจากการทำงานร่วมกันของอวัยวะซึ่งมันสองสิ่งขึ้นไปอยู่แล้วเห็นไหมยกตัวอย่างเช่นมีอะไรมีต่อมน้ำลายคอหอยปากหลอดอาหารนู่นนี่นั่นเห็นปะสองส่วนขึ้นไปอ่ะมันทำงานร่วมกันเนี่ยในร่างกายเราทำงานร่วมกันเช่นอะไรการเคี้ยวอาหารพอเคี้ยวเสร็จปุ๊บก็ลงกระเพาะถูกปะลำไส้มีเอนไซม์นู่นนี่นั่นถูกปะร่างกายก็จะดูดซึมประมาณเนี้ยเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าระบบเห็นปะมันคือชื่อคำว่าระบบและระบบคือสองสิ่งขึ้นไปก็คือระบบการย่อยอาหารของมนุษย์นั่นเองน่าเริ่มสังเกตให้ดีนะ อันนี้ต่อไป2ระบบการหายใจของมนุษย์ดูนะมันเป็นระบบยังไงการหายใจมนุษย์เห็นปะมันก็จะมีอะไรมันจะประกอบด้วยจมูกมีหลอดลมปอดกระดูกซี่โครงถามถ้าเกิดว่า สมมุติว่าหลอดลมหายไปหนึ่งอันมันจะกลายเป็นระบบการหายใจอีกปะ ไม่แล้วนะถูกไหมลองสังเกตให้ดีนะ ดูนะเห็นปะเขาบอกว่ามันเกิดจากการร่วมกันของอวัยวะหลายอย่างเหมือนกันเลยเช่นอะไรเราหายใจเข้าไปเข้าออกทางจมูกถูกปะหายใจเข้าปุ๊บเข้าหลอดลมไปยันปอดนู่นนี่นั่นเห็นไหมลองสังเกตนะก็คือเป็นการเป็นระบบหายใจของมนุษย์เรานั่นเอง ต่อไปอันนี้คือระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์เห็นปะดูซิมาสองส่วนไหมเห็นปะมันจะมีอะไรหน่วยรับเข้าหน่วยความจำสำรองหน่วยส่งออกความจำหลักเห็นปะลองสังเกตนะมันก็จะสองสิ่งขึ้นไปเหมือนกัน คราวนี้ดูเครื่องปรับอากาศเหมือนกันเลยเห็นปะสองอย่างขึ้นไปเหมือนกันเอาแล้วนะ คราวนี้ อันนี้คือสิ่งที่หนูต้องเริ่มจำและเริ่มจำให้ได้ เขาบอกว่าระบบอ่ะมันจำแนกออกเป็น2ประเภทดูให้ดีนะ มี1เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็2สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ถูกไหม อะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ดูยกตัวอย่างเช่นที่บอกว่าอะไร มีระบบหายใจ ระบบย่อยอาหาร ลำเลียงพืช ภูมิคุ้มกันร่างกาย หมุนเวียนเลือดดูนะ ถามว่าคนหนึ่งคนเนี่ยมันจะสร้างระบบหายใจของตัวเองได้ปะ ก็ไม่ได้ถูกปะเพราะเมื่อกี้เพราะสิ่งที่ครูเคยสอนมาคืออะไร เทคโนโลยีคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นถูกปะแต่ถามว่ามนุษย์หนึ่งคนอ่ะมันจะสร้างระบบย่อยอาหารของตัวเองได้ปะก็ไม่ได้ถูกปะหรือจะไปสร้างลำเลียงพืชเนี้ยก็ไม่ได้ถูกไหมอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าระบบพวกนี้มันคือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองโอเคไหมคะ ต่อไปเขาบอกว่าเป็นระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นเขาบอกว่าระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นคือคนเป็นคนสร้างถูกปะแล้วก็อำนวยความสะดวกให้คนนั่นเอง ดูนะจะมีระบบการบำบัดน้ำเสียพลังงานแสงอาทิตย์หรือใช้โซลาร์เซลล์นั่นเองถูกไหมแล้วก็ระบบการให้น้ำพืชซึ่งจะพูดว่าอะไรดีอะไอ้คำว่าระบบตัวนี้คือ2สิ่งขึ้นไปอะลองสังเกตดีๆนะการที่เราจะสร้างระบบการให้น้ำพืชเราต้องสร้าง2สิ่งมาประกอบด้วยกันถูกปะหรือพลังงานแสงอาทิตย์อย่างเงี้ยเราก็ต้องพึ่งอะไรหลายอย่าง2สิ่งขึ้นไปเหมือนกัน คราวนี้เขาบอกว่าระบบทางเทคโนโลยีก็คือเป็นระบบที่พบในธรรมชาติเหมือนกัน ดูนะ นี่เขาบอกว่า ระบบทางเทคโนโลยีเป็นระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นเห็นปะ แก้ปัญหานู่นนี่นั่น อันนี้คือสิ่งที่หนูต้องเริ่มจำแล้วเขาบอกว่าระบบอะเอาจริงๆอะก็คือ เอาจริงหลักๆอะคือมี3องค์ประกอบหลักสังเกตที่ดีนะมี3องค์ประกอบหลักมันจะมีตัวป้อนมีกระบวนการและมีผลผลิต input process output จำภาษาอังกฤษไว้ให้ดีพยายามจำเอาไว้มันจะควบคู่กันและสุดท้ายก็จะมี feedback ข้อมูลย้อนกลับ อันนี้ยกตัวอย่างเช่นนะครูยกตัวอย่างขำๆยกตัวอย่างเช่นหม้อหุงข้าว สมมุติหม้อหุงข้าว1ใบใช่ป่ะ สมมุติถ้าเกิดหนูมันจะหุงข้าวหนูซาวข้าวซาวน้ำนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วคราวนี้กำลังจะเริ่มหุงเอาข้าววางปึ้ง ตัวป้อนอ่ะ input ก็คืออะไรก็คือไฟฟ้าถูกปะก่อนที่จะหุงข้าวทุกคนต้องเสียบปลั๊กถูกไหมแล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปก็คือตัวป้อนไฟฟ้าเนี่ยก็จะวิ่งเข้ามาตรงกระบวนการนะหม้อหุงข้าวพอโดนไฟฟ้าปุ๊บมันจะเป็นยังไงมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะข้าวจะเริ่มเดือดถูกปะผลผลิตก็คืออะไรข้าวเริ่มสุกถูกไหมข้อมูลย้อนกลับ feedback ก็คืออะไรพอละข้าวสุกปุ๊บหม้อหุงข้าวจะดังติ้งถูกไหมอันนี้แหละคือสิ่งที่เราเห็นทุกวันในชีวิตประจำวันของเราเลยนั่นเองโอเคปะ อันนี้อีกหนึ่งตัวอย่างก็คือระบบทางเทคโนโลยีของรถยนต์ เห็นปะตัวป้อนก็คืออะไรพอเราจะขับรถยนต์หนึ่งคันก็คืออะไรตัวป้อนคือออกแรงเหยียบคันเร่งพอออกแรงปุ๊บกระบวนการสิ่งที่รถยนต์ทำงานคืออะไรรถยนต์ก็จะเริ่มทำงานถูกปะผลผลิตคืออะไรรถยนต์ก็จะเคลื่อนที่ถูกไหมถามว่ามันเคลื่อนที่เร็วแค่ไหนก็คืออะไรก็คือ feedback ของมันนั่นเองก็คือความเร็วจะแสดงหน้าปัดบนรถยนต์ของเราเองก็คือทำให้เราช่วยควบคุมได้เราเหยียบ80เราเหยียบ100เราเหยียบ120ประมาณนี้โอเคไหม อันนี้จักรยานนะไม่เท่าไหร่ อ่ะอันนี้สั่งงานกันเลย กิจกรรมที่ 3.1 ให้นักเรียนเลือกเทคโนโลยีมา 3 อย่างเหมือนเมื่อกี้ที่ครูพูดครูยกตัวอย่างหม้อหุงข้าวไปแล้วถูกป่ะไม่เอาหม้อหุงข้าวแล้วก็ไม่เอารถยนต์แล้วนะห้ามซ้ำกับครูนะ ให้ไปยกตัวอย่างมานึกภาพมาเทคโนโลยีบนโลกเรามีเยอะมากมีโทรศัพท์มีลำโพงมีนู่นนี่นั่นสมาร์ทโฟนอะไรเยอะแยะไปหมดถูกปะให้เลือกเทคโนโลยีมา3อย่างพร้อมเขียนระบบของมันแบบที่ครูทำเมื่อกี้ที่ครูทำให้ดูโอเคไหมส่วนเรื่องระยะเวลาในการส่งงานเดี๋ยวเรานัดกันอีกทีนะคะขอบคุณค่ะ